พี่น้องมาพี่น้องมากิน ข้าวนำกันครับ นี่ลาบปลาตรงเลยลาบปลาไซมอนพี่น้องลาบปลาแซลมอน นี่นึ่งไก่ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ ไส้กรอก ไก่กับไส้กรอกตงนะครับเนาะมีซีเฮ็ดไว้นะครับเนาะเยอะมาก ไปครับไปกินกับพี่ซี ครับสวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องกินลาบปลา ลาบปลา นางปลาไซมอนพี่น้อง มีซีเฮ็ดกิน นี่ครับ ไส้กรอกพี่ซีเฮ็ดพี่น้องไส้กรอกไก่ กับลาบปลาพี่น้องนี่ครับ ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องเลย มาพี่น้องอุ้ยหลายคักหลายแน่เพียอีกอะเพีย เพียครับ เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ยมาเอาไว้นี่ละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดทอดกินมื้อแลงมานี่พี่น้องเอ้ยเพีย ลาบปลาน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ยมาลุยกัน น้ำจิ้มซีฟู้ดลาบปลาโอ้ย ลาบปลาแซลมอนเนี่ยพี่น้อง เคยกินลาบบ่ อืม ขาไก่พี่น้อง จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ไก่พี่น้องเอ้ย ไก่โต โอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บ ครับ เหนียวตุ้ยตุ้ยพี่น้องเอ้ย เผ็ด ลาบ พี่น้องเคยลาบกินมั้ยพี่น้องลาบปลาแซลมอน แซ่บกว่าลาบหมู เหนียวตุ้ยๆพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ หนึ่งไก่ ส้มปลาตงพี่น้อง อันนี้ไก่คือสีเห็ด เป็นเป็นคือเป็นคือใส่กรอบ เอาไปแล้ว แขกหลายหลายพี่น้องเมื่อ แขกออกเบิดแล้วพี่ซีกำเฮ็ดคลิป ผมมีคลิปแบบพี่น้องเบิ้ง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาบ้านหน่อยๆพี่ซีนะครับเด้อ ไก่ ตัวบอกง่ายเลย <laughs> ไก่เหลือง โอ้เคยกินลาบปลาแซลมอนหรอพี่น้อง ลาบงัวพี่น้องเลย ลาบไซมอน จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปพี่น้องเลย เดี๋ยวล่างจานล่างไป โอ้แซ่บแท้ๆด้วยพี่น้องเลย ลาบ ไซมอน ครับพี่น้องนะ อืม อืม ลาบกระไหลพี่น้องเอ้ยไก่กระไหล คุยกันจิ้มพี่คุย อืม ไหลปาก อืม อืมครับพี่น้องเอ้ย ครับเอาไว้สำนีแล้วพี่น้องเอ้ยกิน อิ่มก่อนพี่น้องลาบปลาอืมพี่น้องเลยเพื่อ ลาบปลาแซลมอนหนึ่งไก่น้ำจิ้มซีฟู้ดข้าวเหนียว ไส้กรอกเยอะๆพี่น้อง พีซีก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อสามารถก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมกับทิ้งคอมเมนต์ไปเลยครับเด้อเดี๋ยวพีซีก็จะไปเล่นพยายามนำนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาบ้านน้อยๆพ่อใหญ่ศรีฝรั่งเศสนะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับเด้อทางโซนเมืองไทยโซนเมืองลาวหรือประเทศข้างเคียงนะครับเนาะ ที่แวะมาเยี่ยมยามพีซี ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจกันนะครับเด้อครับ บ้านน้อยๆก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับเด้อครับ